ศูนย์เยาวชนวัดโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร จัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2509 เป็นศูนย์กลางในการพักผ่อนสำหรับเด็ก เยาวชน ประชาชน ด้านการออกกำลังกาย และกิจกรรมนันทนาการ เพื่อเรียนรู้ทักษะให้เกิดการพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา และคงไว้ซึ่งความดีงามของวัฒนธรรมไทย เช่น นาฏศิลป์และดนตรีไทย ที่นี่มีการสอนทั้งดนตรีไทยเดิมและดนตรีพื้นบ้าน โดยหนึ่งในครูผู้สอนเป็นแชมป์วงโปงลางระดับประเทศ ส่วนนาฏศิลป์เน้นสอนทักษะและหาเวทีให้ขึ้นแสดงเป็นประจำที่สำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ลานกิจกรรมในห้างสรรพสินค้า งานเทศกาลต่างๆ ที่หน่วยงานจัดขึ้น กีฬามีฟุตซอลเป็นที่นิยมของเด็กและเยาวชน เพราะมีหนึ่งในครูผู้สอนที่มีดีกรีเป็นถึงผู้ตัดสินฟุตบอลระดับฟีฟ่าซึ่งในประเทศไทยมีเพียง 6 คนเท่านั้น และยังเป็นวิทยากรอบรมผู้ตัดสินฟุตบอลของกรมพละศึกษาอีกด้วย โดยเปิดสอนตั้งแต่เด็กที่ยังไม่มีพื้นฐานให้เรียนรู้ในเบื้องต้น เน้นการฝึกให้รู้จักกฎกติกา ระเบียบวินัย การมีน้ำใจนักกีฬา ก่อนจะพัฒนาไปสู่การเป็นนักกีฬาที่สามารถส่งเข้าแข่งขันในรายการลูกช้างคัพที่กรุงเทพมหานครจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร